มาตรการการขึ้นภาษีรอบล่าสุดของสหรัฐที่ประกาศเมื่อวันพุธที่ผ่านมา หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าจะส่งผลให้เศรษฐกิจโลกอ่อนแอลงไปอีกครับ การประกาศครั้งนี้ทำให้อัตราภาษีนำเข้าของสหรัฐ พุ่งไปอยู่ที่ระดับที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ตั้งแต่ปี 1910 นักเศรษฐศาสตร์มองว่านี่คือจุดเปลี่ยนเกมที่อาจนำไปสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลก และประเด็นที่ดุเดือดมากที่สุดในนาทีนี้ครับน่าจะเป็นประเด็นระหว่างสหรัฐกับบราซิล ที่ทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อ้างเหตุผลทางการเมือง ในการขึ้นภาษีประเทศผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในอเมริกาใต้อย่างบราซิลเป็น 50% ครับ ในช่วงเวลาที่โดนัลด์ทรัมป์ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา นโยบาย America First ได้นำไปสู่การดำเนินมาตรการเก็บภาษีนำเข้าที่สูงขึ้น โดยเฉพาะกับสินค้าจากจีนและประเทศอื่นๆ ที่สหรัฐมองว่ามีการค้าที่ไม่เป็นธรรม แม้ว่านโยบายเหล่านี้จะมุ่งเป้าไปที่การปกป้องอุตสาหกรรมภายในประเทศ และลดการขาดดุลการค้า แต่กลับสร้างความตึงเครียดและความขัดแย้งทางการค้าระหว่างประเทศอย่างรุนแรง และส่งผลกระทบโดยตรงต่อกลุ่มประเทศ BRICS ที่ประกอบไปด้วยบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้ ซึ่งเป็นกลุ่มเศรษฐกิจเกิดใหม่ที่มีอิทธิพล และอีก 9 ประเทศอย่างไทย เบลารุส โบลิเวีย อินโดนีเซีย คาซัคสถาน คิวบา ยูกันดา มาเลเซีย และอุซเบกิสถาน ได้เข้าร่วมเป็นพันธมิตร BRICS อย่างเป็นทางการ โดนัลด์ ทรัมป์ได้ประกาศขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าหลายรายการ โดยเฉพาะเหล็กกล้า อลูมิเนียม และสินค้าเทคโนโลยีจากจีน ซึ่งก่อให้เกิดสงครามการค้าครั้งใหญ่ การเคลื่อนไหวนี้สร้างความไม่พอใจให้กับประเทศคู่ค้า และจีนในฐานะสมาชิกหลักของ BRICS ได้ตอบโต้ด้วยการขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐเช่นกัน การเผชิญหน้าทางเศรษฐกิจนี้ไม่เพียงส่งผลกระทบต่อการค้าทวิภาคี แต่ยังลุกลามไปสู่ความกังวลเกี่ยวกับเสถียรภาพของห่วงโซ่อุปทานโลก และสร้างความไม่แน่นอนให้กับเศรษฐกิจโลกโดยรวม สำหรับกลุ่ม BRICS ผลกระทบจากการขึ้นภาษีของทรัมป์มีความแตกต่างกันไป เริ่มที่จีนได้รับผลกระทบโดยตรงและรุนแรงที่สุดจากการขึ้นภาษี เนื่องจากจีนเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของสหรัฐ และเป็นฐานการผลิตสำคัญของโลก การส่งออกของจีนได้รับผลกระทบอย่างหนักทำให้จีนต้องหันมาพึ่งพาตลาดภายในประเทศ และขยายความร่วมมือกับประเทศอื่นๆมากขึ้น ขณะที่รัสเซียแม้จะไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงเท่าจีน แต่ก็ได้รับผลกระทบทางอ้อมจากความผันผวนของราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่ได้รับอิทธิพลจากความตึงเครียดทางการค้า ส่วนอินเดียและบราซิลมีการค้ากับสหรัฐในระดับหนึ่ง และได้รับผลกระทบทางอ้อมจากภาวะเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวและการเปลี่ยนแปลงของห่วงโซ่อุปทาน ขณะที่แอฟริกาใต้ในฐานะประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ที่มีความเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจโลกอย่างใกล้ชิด ก็ได้รับผลกระทบจากความไม่แน่นอน และภาวะเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัว ผลพวงจากการขึ้นภาษีของทรัมป์ทำให้กลุ่ม BRICS ตระหนักถึงความจำเป็นในการลดการพึ่งพาเศรษฐกิจของประเทศมหาอำนาจตะวันตก โดยเฉพาะสหรัฐ และหันมาเสริมสร้างความร่วมมือภายในกลุ่มมากขึ้น เพื่อเสริมสร้างสมดุลทางอำนาจ ทางเศรษฐกิจและการเมืองในระดับโลก ในการประชุมสุดยอดกลุ่มความร่วมมือเศรษฐกิจแกนใหม่อย่าง BRICS เมื่อวันจันทร์ที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมา ชาติสมาชิกได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่บอกว่าพวกเขาต่อต้านอเมริกา โดยประธานาธิบดีบราซิลกล่าวว่าโลกใบนี้ไม่ต้องการจักรพรรดิหลังจากที่ผู้นำสหรัฐขู่จะเรียกเก็บภาษีเพิ่มเติมจากกลุ่ม BRICS ในช่วงท้ายของการประชุมสุดยอด BRICS ที่ผ่านมาที่เมืองริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล มีนักข่าวไปสอบถามถึงภัยคุกคามด้านภาษีของทรัมป์กับลูลาดาซิลวาประธานาธิบดีของบราซิล ซึ่งท่านก็ได้ตอบกลับอย่างไม่เกรงกลัว บอกว่าโลกนี้ได้เปลี่ยนไปแล้วครับ เราไม่ต้องการจักรพรรดิ และย้อนกลับไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดนัลด์ทรัมป์ได้เตือนไปยังกลุ่ม BRICS ว่าจะต้องเผชิญกับภาษี 100% หากพยายามบ่อนทำลายบทบาทของเงินดอลลาร์สหรัฐในการค้าโลก แม้ว่าประธานาธิบดีบราซิล ซึ่งเป็นประธานกลุ่ม BRICS ในขณะนั้น ได้ชะลอความพยายามในการผลักดันสกุลเงินร่วมของกลุ่มที่สมาชิกบางรายที่เสนอเมื่อปีที่แล้วก็ตาม แต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาลูลาดาซิลวาได้ย้ำมุมมองของเขาว่าการค้าโลกจำเป็นต้องมีทางเลือกอื่นนอกเหนือจากดอลลาร์สหรัฐ ได้ยินแบบนี้แน่นอนว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ถึงกับเคืองอย่างหนักเมื่อถูกวิจารณ์เปิดแนวรบใหม่ในสงครามการค้า หันมาจัดหนักกับบราซิลซึ่งเป็นประธานกลุ่ม BRICS โดยขณะนี้ขู่เก็บภาษี 50% สำหรับสินค้าส่งออกจากบราซิลไปยังสหรัฐ พร้อมสั่งให้มีการสอบสวนการปฏิบัติทางการค้าที่ไม่เป็นธรรม ซึ่งอาจนำไปสู่การขึ้นภาษีกับสินค้านำเข้าของบราซิลเพิ่มขึ้นอีกในอนาคต โดยมีการส่งจดหมายแจ้งให้อีก 7 ชาติ เก็บภาษีเพิ่มอีก 15-30% ในจดหมายถึงประธานาธิบดีลูอิส อินาซิโอ ลูลา ดาซิลวาของบราซิล เพื่อแจ้งอัตราภาษีใหม่ ทรัมป์ยังกล่าวหาว่าการดำเนินคดีต่อประธานาธิบดีฝ่ายขวา ชาอีโบโซนารู ที่กำลังเผชิญกับการดำเนินคดีในข้อหาพยายามล้มผลการเลือกตั้ง ว่าเป็นการล่าแม่มด ซึ่งทรัมป์ชี้ว่าเป็นการโจมตีฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองที่เขารับรู้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังวิจารณ์ว่ารัฐบาลบราซิลกำลังกระทำการโจมตีเสรีภาพในการเลือกตั้งและการแสดงความคิดเห็น ทรัมป์ยังกล่าวหาว่าบราซิลออกคำสั่งเซ็นเซอร์ที่ลับและผิดกฎหมายต่อแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของสหรัฐ และสั่งให้สำนักงานผู้แทนการค้าสหรัฐเปิดการสอบสวนนโยบายภายใต้มาตรา 301 ของกฎหมายการค้าปี 1974 ซึ่งเป็นมาตราที่เคยถูกใช้เพื่อกำหนดภาษีตอบโต้จีนในอดีต การประกาศเรียกเก็บภาษีเพิ่มดังกล่าวต่อบราซิล ซึ่งเป็นคู่ค้าอันดับที่ 15 ของสหรัฐ มีมูลค่าการค้ารวมในปี 2024 อยู่ที่ 92,000 ดอลลาร์สหรัฐ โดยสหรัฐเป็นฝ่ายได้ดุลการค้ากับบราซิลถึง 7.4 พันล้านดอลลาร์ ในขณะที่สหรัฐมักขาดดุลการค้ากับประเทศอื่นๆ หลายฝ่ายมองว่าการประกาศขึ้นภาษีต่อบราซิลของทรัมป์ครั้งนี้ มีสาเหตุมาจากการที่ลูลาดาซิลวาประธานาธิบดีของบราซิล ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทรัมป์ในการแถลงข่าวระหว่างการประชุมสุดยอดกลุ่ม BRICS ว่าทรัมป์จำเป็นต้องตระหนักว่าโลกได้เปลี่ยนไปแล้ว และเราไม่ต้องการจักรพรรดิอีกต่อไป ขณะเดียวกันทรัมป์ยังได้ขยายการทำสงครามการค้าของเขาไปยังประเทศเล็กๆ โดยประกาศผ่าน Truth Social ว่าจะขึ้นภาษีกับ 7 ประเทศคู่ค้ารายย่อย โดยจะมีผลในวันที่ 1 สิงหาคมนี้ ประกอบไปด้วยฟิลิปปินส์ 20% บรูไนและมอลโดวา 25% ศรีลังกา แอลจีเรีย อิรัก และลิเบีย 30% โดยประเทศเหล่านี้มีสัดส่วนการนำเข้าไปยังสหรัฐรวมกันไม่ถึง 15,000 ดอลลาร์สหรัฐในปี 2024 เมื่อรวมกับจดหมายแจ้งอัตราภาษีชุดใหม่นี้ที่รวมถึงบราซิล ทรัมป์ได้แจ้งอัตราภาษีใหม่ไปแล้วกับ 22 ประเทศคู่ค้า ซึ่งทั้งหมดนี้จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 1 สิงหาคมนี้ หากไม่สามารถบรรลุผลสำเร็จในการเจรจาการค้ากับสหรัฐภายใต้กรอบเวลาที่เหลืออยู่ได้ แม้จะมีข่าวการเรียกเก็บภาษีครั้งใหญ่ แต่ตลาดหุ้นสหรัฐไม่ได้แสดงปฏิกิริยาใดๆที่เด่นชัด ขณะที่กลุ่มวิจัย Yale Budget Lab คาดการณ์ว่าผู้บริโภคในสหรัฐจะต้องแบกรับภาษีเฉลี่ยอยู่ที่ 17.6% เพิ่มขึ้นจาก 15.8% ก่อนหน้านี้ ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่สูงที่สุดในรอบ 90 ปีของสหรัฐ หรือสูงที่สุดตั้งแต่ปี 4 สกอตต์ เบสเซนต์รัฐมนตรีคลังของสหรัฐออกมาบอกว่ารัฐบาลสามารถจัดเก็บรายได้จากภาษีนำเข้าได้แล้วราวๆ 100,000 ล้านดอลลาร์ นับตั้งแต่เริ่มใช้มาตรการภาษีและคาดว่าอาจจะเก็บรายได้มากถึง 300,000 ล้านดอลลาร์ภายในสิ้นปีนี้จากเดิมในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาที่สหรัฐมีรายได้จากภาษีนำเข้าที่ราวๆ 80,000 ล้านดอลลาร์ต่อปี แต่จนถึงขณะนี้สหรัฐสามารถบรรลุข้อตกลงกับประเทศต่างๆได้เพียง 3 ประเทศ คือสหราชอาณาจักร เวียดนามและจีน ที่มีการระบุว่าตกลงได้ในหลักการ แต่ยังคงอยู่ในระหว่างการหารือ และจะทำรายละเอียดทั้งหมด นอกจากนี้ ทรัมป์ยังระบุว่าสหรัฐใกล้จะบรรลุข้อตกลงกับอินเดียด้วยเช่นกันคำพูดที่ว่าโลกใบนี้ไม่ต้องการจักรพรรดิเป็นถ้อยแถลงที่มักใช้โดยผู้นำของประเทศต่างๆที่ไม่เห็นด้วยกับนโยบายที่มองว่าเป็นการบีบบังคับหรือใช้อำนาจแต่เพียงผู้เดียวจากประเทศมหาอำนาจ ในบริบทของความขัดแย้งทางการค้าระหว่างสหรัฐภายใต้การนำของทรัมป์กับกลุ่ม BRICS และประเทศอื่นๆคำพูดนี้ได้สะท้อนถึงการต่อต้านการใช้อำนาจแต่เพียงผู้เดียวในเวทีระหว่างประเทศ ถ้อยคำนี้บ่งบอกถึงการปฏิเสธแนวคิดการมีอำนาจเหนือกว่าโดยประเทศต่างๆโดยเฉพาะกลุ่ม BRICS ไม่ต้องการให้มีประเทศใดประเทศหนึ่งเข้ามาครอบงำหรือกำหนดทิศทางของเศรษฐกิจและการเมืองโลกแต่เพียงผู้เดียว อีกทั้งยังสนับสนุนพหุภาคีนิยมที่เน้นย้ำถึงความสำคัญของการทำงานร่วมกัน การปรึกษาหารือและการตัดสินใจร่วมกันในประเด็นระดับโลกแทนที่จะเป็นการดำเนินการโดยลำพังของประเทศใดประเทศหนึ่งนอกจากนี้ยังเรียกร้องความเท่าเทียมกันในการปฏิบัติต่อกันในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ โดยคำนึงถึงผลประโยชน์และอำนาจอธิปไตยของทุกประเทศ และสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของประเทศที่ได้รับผลกระทบในการปกป้องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและอธิปไตยของตนจากมาตรการที่มองว่าไม่เป็นธรรมหรือเป็นการคุกคาม คำพูดนี้มักถูกนำมาใช้โดยผู้นำจีนหรือรัสเซีย ซึ่งเป็นสองประเทศหลักในกลุ่ม BRICS เพื่อตอบโต้สิ่งที่พวกเขามองว่าเป็นการใช้มาตรการทางเศรษฐกิจเพื่อกดดันทางการเมืองของสหรัฐ โดยเน้นย้ำถึงความจำเป็นที่โลกจะต้องมีระเบียบโลกที่เป็นพหุภาคีมากขึ้นไม่ใช่ระเบียบที่ถูกชี้นำโดยอำนาจเดียว ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากการขึ้นภาษีของทรัมป์และปฏิกิริยาของกลุ่ม BRICS นำมาซึ่งปัญหาหลายประการไม่ว่าจะเป็นความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจโลกที่ทำให้การลงทุนและการค้าชะลอตัวลง การหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทานที่ทำให้บริษัทต่างๆต้องเผชิญกับต้นทุนที่สูงขึ้น ความตึงเครียดทางการเมืองที่เพิ่มขึ้นระหว่างประเทศ การแยกตัวทางเศรษฐกิจ ซึ่งอาจนำไปสู่การแบ่งขั้วของเศรษฐกิจโลก และการเร่งตัวของแนวคิดพหุภาคีที่กลุ่ม BRICS และประเทศอื่นๆได้เร่งสร้างความร่วมมือและเสริมสร้างสถาบันระหว่างประเทศอื่นๆเพื่อถ่วงดุลอำนาจของสหรัฐ การขึ้นภาษีของโดนัลด์ ทรัมป์ต้องบอกว่าเป็นชนวนความขัดแย้งทางเศรษฐกิจที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อกลุ่ม BRICS และเศรษฐกิจโลกโดยรวมครับคำพูดที่บอกว่าโลกใบนี้ไม่ต้องการจักรพรรดิสะท้อนถึงการต่อต้านการใช้อำนาจแต่เพียงผู้เดียวของโดนัลด์ ทรัมป์และความต้องการระเบียบโลกที่เป็นพหุภาคีมากขึ้นซึ่งเป็นแรงผลักดันให้กลุ่ม BRICS แสวงหาบทบาทที่แข็งขันขึ้นมาในเวทีโลกและลดการพึ่งพาอำนาจจากภายนอก และคุณผู้ชมล่ะครับคิดว่าความขัดแย้งเหล่านี้สามารถเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์เศรษฐกิจโลกไปในทิศทางใดได้บ้างครับ และทั้งหมดนี้คือ Global Insight ประจำสัปดาห์นี้ครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้เป็นประจำทุกสัปดาห์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ